สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขอนำท่านชม สวนมะนาวช่างหนุ่ยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ ต้นกล้ามะนาว พร้อมปลูกนะครับ สายพันธุ์ มะนาวแป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ และพันธุ์ดกพิเศษนะครับ โดยคัดเลือกจากกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์ได้ขนาดมาตรฐาน เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตรขึ้นไปนะครับ จากต้นที่เห็นนะครับ เป็นต้นที่สมบูรณ์ไม่มีโรค เมื่อนำมาปลูกแล้วจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้ในระยะสั้นๆ ภายในหนึ่งปีนะครับ นะครับ นี่คือภาพที่เห็นก็คือเป็นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ แล้วขณะนี้นะครับ ถ่ายทำเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ พันธุ์ดกพิเศษ ก็กำลังออกดอกนะครับ ชุดแรกนะครับ แล้วทางสวนก็จะทำให้ออกดอกชุดที่สองในช่วงเดือนกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งจะให้ผลผลิต ออกสู่ตลาดในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ขอเชิญท่านผู้ที่สนใจปลูกมะนาวนะครับ ติดต่อได้ที่ช่างหนุ่ยนะครับ อยู่ที่ บ้านหนองกอกนะครับ อำเภอแม่แตง นะครับ ตำบลสันมหาพลนะครับ ทางไปเรือนจำที่สร้างใหม่ เรือนจำของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ติดต่อที่ช่างหนุ่ย อำเภอแม่แตงนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เชิญได้เลยนะครับ ยินดีให้คำ ปรึกษา เกี่ยวกับมะนาวครับ ขอบคุณครับ พอนะครับท่านพอแล้ว อย่างอี้เป็นล่ำเป็นเรือ มันจะเอาหน่วยมันแปลว่า ฮะ วันนี้วันที่สิบแปดนะครับ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ มันจะเอาหน่วยมันแปลกับมันดอกอย่างนี้ท่านดูครับ อันนี้กิ่งหนึ่ง หลายต้นนะ มันจะเอาหน่วยมันแปลว่ะท่านดู เนาะ